เออหายไปสองสามวันนะฮะ ถ่ายคลิปไม่ได้คอนเทนต์เลย กว่าจะหาคอนเทนต์คลิปดีๆได้สักคลิปหนึ่งก็ค่อนข้างยากฮะ เดี๋ยวนี้เล่นยากมากเลยฮะ ก็นะ เดี๋ยวนี้ฮะ ต้องใช้ดวงค่อนข้างเยอะนะฮะ ไหนจะต้องทำสามดาว ไหนจะเจอตัวที่ โอ พี อีกอย่าง Spectre อย่างเงี้ยไปกันได้แทบทุกทีมนะฮะ มีกันแทบทุกทีม Slark เนี่ยฮะ แมสเน็ตสองดาวสามดาวแค่นี้ก็เก่งแล้วนะฮะ บางที stun ก็ไม่ได้ช่วยอะไรฮะ จะแก้ด้วยวิลเลนเจอร์สามดาวอีกนะ สุ่มไม่เจอก็แพ้ไปฮะ อ่ะ รอบนี้เราก็แพ้ไป อ่ะ ไอเทมรอบแรกครับ เดี๋ยวสุ่มกันใหม่ดีกว่านะฮะ โอเคได้มาเป็นเสื้อเกราะ อ่ะ ผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะ เวลาเราไม่มีคลิปจะลงเนี่ย บางทีผมอาจจะเอาเกมอื่นมาแทรก จะได้ดูมีการอัปเดตนะฮะ จะได้มีอะไรดูกันบ้างนะ บางคนก็รอแต่ Underlord นะฮะ บางทีผมก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าดวงจะมาทุกวัน สำหรับคลิปนี้ฮะ ก็ใช้เวลาเล่น สองสาม วันเหมือนกันนะฮะ กว่าจะออกมาได้แต่ละคลิป <laughs> มันเล่นยากมากเลยเดี๋ยวนี้อ่ะ มาดูนะฮะว่าวันนี้จะออกมาเป็นทีมอะไรฮะ ตอนนี้ไปผสานโทก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็มีเป็น healer จริงๆก็ไม่ยากนะ ถ้าไม่เล่นสายอินดี้นะฮะ แต่ความชอบส่วนตัวผมผมชอบเล่นแบบนี้มากกว่านะฮะ ต่อให้มันจะแพ้ฮะ มันก็แปลกใหม่ คุณไม่เบื่อแล้วเวลาเล่นแต่อะไรเดิมๆ แล้วเดี๋ยวมาลองดูฮะวันนี้เราจะแปลกยังไงฮะ ตอนนี้เราก็มีเป็นสองโทสอง healer Batrider สองดาวได้เปรียบตรงเนี้ยแหละครับ แล้วก็ชนะไปในรอบนี้ฮะ เมื่อกี้ผมล็อกตัวไว้นะฮะ เพราะว่า Anti-Mage ก็สองดาว แล้วก็ Dazzle สองดาวด้วย วันนี้อาจจะไปทาง healer แล้วก็มีโท เพราะว่าตัวมาแบบนี้เราจะเล่นแบบอินดี้ไม่ตาม meta อะไรทั้งนั้นนะฮะ ตัวไหนสองดาวก่อน บี แวล สามดาวเราก็จะเล่นสายนั้นแหละครับ แล้วรอบนี้ก็เจอกับป่าเถื่อนครับ ป่าเถื่อนนี่ก็ถ้าสามดาวเยอะๆก็เก่งนะฮะ รอบนี้เขาลงมาสองตัวเราได้เปรียบมากเลยสองดาวทั้งสามตัวเลย Anti-Mage ก็ไป burn mana Spirit Breaker ฮะ ชนะไปครับ มาอีกตัวแล้วฮะ Anti-Mage ครับ Anti-Mage ผมว่า Anti-Mage ก็ไปทาง Hunter นะฮะ ถ้าไปทาง Rogue หรือทางหลบเนี่ย มันจะหลบไม่ค่อยพ้นเนี่ย เคยเล่นแล้วฮะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ รอบนี้เราเจอกับปีศาจครับ ปีศาจก็เป็น Terrorblade ฮะสำหรับใครอยากไต่ rank นะฮะ หาทีมปีศาจเล่นหา Spectre เล่น หา Assassin เล่นฮะ ช่วงนี้ โอ พี มากเลย เล่นยังไงก็ได้ติด top หนึ่งในสี่อะ แต่ไม่ใช่ช่องนี้ฮะ ช่องนี้เราจะเล่นกันแบบแปลกๆ ไม่เหมือนชาวบ้านทั้งหน่อย <laughs> อย่างที่บอกไว้ในใต้คลิปนะฮะ เราก็จะเล่นแบบเอามันเฉยๆนะฮะ อ่ะ ไอเทมรอบนี้ฮะ ผมว่าผมจะเลือกเป็น Paladin Sword ครับ เห็นว่ามันสามารถเพิ่มพลังในการรักษานะฮะ ก็คล้ายๆกับภาษา healer นะ เราจะเล่น healer อยู่แล้วฮะ อาจจะทำให้ฟื้นฟูได้แรงขึ้น วันนี้เราก็อาจจะไปทาง Full Healer เลย เพราะว่าไอเทมมาแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวหา Omniknight กับ Tempester ฮะ ขาดแค่สองตัวนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ดึงตัวอัศวินมาสักนิดหนึ่งดองกัน รอบนี้เจอกับทีมไม่มีภาษาฮะใส่ Spirit Breaker มา สอง ตัวฮะเม Bounty Hunter ฮะสองดาว Anti-Mage หยุด skill ไปได้ หนึ่ง ตัวฮะ Spirit Breaker อีกตัวหนึ่งก็กำลังจะชาร์จฮะ mana เต็มเรียบร้อยครับ แต่ก็ช่วยอะไรได้ไม่มากฮะ ส่วน Bounty ฮะสองดาว skill ไม่ออกฮะโดน Anti-Mage burn ไปแล้วก็ชนะไปครับ Anti-Mage มาอีกตัวแล้วฮะเอ่อไปไงเดียผมว่าวันนี้เนี่ยอาจจะต้องหาบวก Hunter นะฮะ Anti-Mage มาแบบนี้เราจะเน้นไปทาง Hunter แล้วก็มี Healer มีโทมี Shaman ครับเป็น Beastmaster นะฮะ มันก็จะขาด Hunter ตัวหนึ่งหาบวก Hunter สักใบหนึ่งฮะ รอบนี้เราเจอกับกำยำป่าเถื่อนครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งฮะที่กำยำคนเล่นจนเบื่อ <laughs> ตอนนี้ก็ค่อนข้าง rare ฮะ แล้วก็กลายเป็นว่าเบื่อ Spectre แทนเบื่อ Assassin แทนฮะ เจอแบบโอ้น่าเบื่อมากเลย แล้วประเด็นก็คือมันแก้ทางยากครับ ปกติ Assassin เนี่ยมันจะแก้ทางโดยใช้แค่ตัว stun อย่างเงี้ย หรือไม่ก็ผสาน Warrior ฮะทำให้ถึกๆนะครับ ก็จะทำให้แก้ทางได้ง่ายขึ้น แต่ตอนนี้ฮะก็มีวอยกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ Assassin ฮะค่อนข้าง โอ พี แล้วก็ทำลายทุกอย่างเลยฮะไหนยังจะมี Spectre มาอีกที่โคตร โอ พี ฮะ คลิปนี้บอกเลยว่าผมบ่นมากเลยฮะ ผมค่อนข้างอึดอัดในการเล่นแล้วก็ไม่สนุกเท่าไหร่นะฮะ เวลาเจอแต่อะไรที่แบบว่าไม่ balance เนี่ย อ่ะ Enchanted ทับสองดาวแล้วนะฮะ ดูซิว่าจะมีอะไรดีขึ้นไหมฮะ ตอนนี้ Shaman เราก็จะคัดคัดเอาแค่บางตัวนะฮะ เอ่อผมว่าอาจจะเล่นแค่สี่ Shaman อ่ะ ใช้เป็น Enchanted ใช้เป็น Terminator นะฮะ แล้วก็ Beastmaster อีกตัวหนึ่งก็เป็น Lone Druid เนาะ แต่ก็มี Shaman ฮะ มีคนเล่นเหมือนกัน ตอนนี้ก็สะสมอัศวินไว้ฮะ ยังลังเลอยู่ว่าจะไปทางอัศวินดีไหมหรือว่าจะไปทาง Shaman สี่ดี ส่วนในรอบนี้ฮะ Shaman เนี่ยก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะ โอ พี เหมือนกันนะฮะ แต่มันจะ โอ พี ก็ต่อเมื่อไปทาง full นั่นแหละ โดยรวมผมไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากมายนะฮะ ก็กว่าจะทำ full ได้เขาก็เจ็บมาเยอะนะฮะ แต่ Spectre กับ Slark Magnus เนี่ยแทบจะไม่ต้องหาอะไรให้ยุ่งยากเลยฮะ ผสมผสานอะไรไม่ต้องผสานก็ได้นะ เพราะว่าก็เก่งอยู่ในตัวแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะบ่นเรื่อง Spectre แทบทั้งคลิปอะบอกเลย เพราะว่าเบื่อมากเลยฮะ พูดตรงๆนะฮะ patch นี้ผมค่อนข้างเบื่อจนแบบว่าไม่อยากจะเล่นละ เพราะว่าเล่นทีไรก็เจอแต่ Spectre ทุกรอบเลยฮะ ได้แต่หวังว่าทีมงานนี้จะปรับอะไรให้มันแบบว่า balance balance หน่อยนะฮะ ตอนนี้ฮะ Anti-Mage เรา สอง ดาว สอง ตัว เจอ Beastmaster แล้วนะฮะ อย่างที่บอกไว้เราจะไปทาง Hunter สักขั้นหนึ่งนะครับ ให้ Anti-Mage เนี่ยเก่งขึ้น ซึ่งก็จะหา Anti-Mage ให้ สาม ดาวนะครับ รอบนี้ฮะเจอกับนักรบครับก็มีเป็น Enchanted ฮะด้านหลัง ฝั่งเราก็เป็น Troll กับ Healer แล้วนะฮะ ลงไป สี่ ตัว Anti-Mage ก็น่าจะเป็นตัวก่อกวนหลักๆเลย ส่วน damage หลักฮะอาจจะอยู่ที่ Batrider ฮะ Batrider เนี่ยเก็บ stack ไปยิ่ง skill บ่อย damage ก็ยิ่งแรงนะฮะ แล้วรอบนี้ก็เจอกับ Warrior ด้วยฮะ damage อาจจะไม่จัดมากมายนะฮะ Slark ก็ลดเกราะไป แต่ก็มีผสาน Healer ฮะมาแก้ทางนิดหน่อยทำให้ heal ทันนะฮะ เรียบร้อยครับตายไปเหลือแค่ Enchanted ตัวสุดท้ายครับชนะไปในรอบนี้ฮะ Paladin Sword มาอีกแล้วนะฮะ อ่าสองอันนี้มันจะ stack ได้หรือเปล่าฮะ รวมกับ healer มันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะฮะ มาลองดูกันดีกว่าฮะ อะไรไม่รู้เราต้องลองนะฮะ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบเล่นอะไรแบบนี้ฮะ ชอบลองอะไรแปลกๆใหม่ๆ คลิปนี้หากใครดูแล้วขัดใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ คุณอาจจะพลาดแล้วนะฮะ ตั้งแต่มากดดูช่องนี้นะฮะ บอกเลยว่าเราไม่นำเหนอไม่ได้แนะนำทีมที่เก่งๆนะฮะ เพราะส่วนตัวก็เล่นประมาณนี้ฮะ เล่นแล้วแต่ดวง อ่ะ ตอนนี้ฮะ Batrider ใกล้ สาม ดาวแล้วครับ Nature's Prophet ฮะอาจจะทำไว้ สอง ดาวเพื่อรอ Lone Druid นะฮะออกมาแทนกันได้ แล้วก็เจอแล้วฮะ Treant Protector ครับภาษา healer ก็ใกล้จะ full ละรอบนี้เราเจอกับโลครับมี Summoner สองดาวเขาก็แทบทั้งทีมนะฮะยกเว้นแค่ Queen of Pain น่าจะไปทาง Assassin Anti-Mage เราก็งานดีครับไป burn mana มีโป้ฮะทำให้ skill ไม่ออกครับและ skill ไม่ออกนี่มีโป้ไม่มี damage เลยนะฮะไปต่อกันที่เวนอมฮะเวนอมนี่ยังไม่ summon ลูกเลย damage เขาก็จะหายไปเช่นกันนะฮะก็ยังมีบ o ลตี้ฮะบ o ลตี้เก็บ Batrider เราไปแล้วฮะแต่ได้แค่นี้แหละฮะฝั่งเราตัวเยอะกว่าชนะแล้วครับ เอนโดฮะออกมาเป็นสาย heal ด้วยเออแต่เราจะไม่มีแท้งเลยนะฮะเรามาลองดูกันดีกว่าฮะว่า full healer แล้วมีเอนโด spam heal มันจะเล่นได้ถึงอันดับที่เท่าไหร่นะฮะ อ่าแห้งจังเลยเดี๋ยวสุ่มหาตัวกันหน่อยดีกว่าฮะ มาแล้ว Anti-Mage ครับ Anti-Mage น่าจะตรงตามแผนของเรานะฮะตอนนี้ช่องเต็มเดี๋ยวเอาไว้ก่อน รอบนี้เราเจอกับ Summoner ฮะมี Poisoner ด้วยมาคู่กับ Terrorblade ฮะแล้วก็มีปีศาจเป็น Queen of Pain หรือว่าจะเจอ Spectre ฮะมาคู่กับ Poisoner Summoner เอ้ย Spectre จะอยู่กับทุกทีมแบบนี้ไม่ได้ฮะต้องรอดูกันฮะว่าจะมี Spectre ไหมในรอบนี้ฮะก็มี Terrorblade ฮะใส่แขนม่วงมานะฮะแบกไปไม่ไหวฮะแนวหน้าเราไม่มีแพ้ไป ผมคิดว่าตัวแนวหน้าผมเนี่ยน่าจะเป็น Treant Protector นะฮะแต่มันยังไม่สองดาวเลยนะฮะก็รอไปก่อนนะอ่ะตอนนี้สุ่มตัวกันหน่อยดัสเซล Batrider นี่ก็จะสามนะฮะ Anti-Mage ก็จะสามแล้วเหมือนกันมาอีกตัวแล้ว Anti-Mage โอ้โห จนได้ฮะสามดาวแต่มันยังไม่โหดนะฮะถ้าไม่มี Hunter ฮะอ่ะ Treant Protector มาอีกตัวหนึ่งพอไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะรอบนี้เจอกับกำยำป่าเถื่อนฮะผมต้องหาหมวก Hunter ฮะไม่งั้นนี่ก็คือต้องหา Hunter อีกตัวหนึ่งอ่ะซึ่งถ้าเราไม่ไป Hunter ฮะ Anti-Mage ของเรานี่จะไร้ค่ามากเลยตอนนี้ Anti-Mage ก็ตีอยู่สามลุมหนึ่งฮะไปอยู่กับเบสเซนแบ็คฮะแทงได้นานพอสมควรแต่ก็ไม่ไหวฮะเพราะว่าไม่ใช่ตัวแทงแน่นอนครับรอบนี้เราไม่ไหวแน่นอนฮะต้องรอให้ Treant Protector ฮะลงไปช่วยแทงนะฮะอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงของทีมในตอนนั้นนะ แต่เดี๋ยวเราจะหา Batrider ก่อนฮะ ผมว่าผมจะทำ Batrider สามดาวแล้วก็ใส่หมวก Hunter ให้กับ Batrider เนี่ยแหละฮะ มาแล้วสามดาว ตอนนี้ Dazzle ก็สองดาวสองตัวนะฮะ อาจจะไม่ทำแต่ถ้าสุ่มเจอก็ไม่แน่นะ และรอบนี้ก็เจอกับเพียมโหดฮะ มีป่าเถื่อนและก็โลกไหลแคนบิงมาฮะ แต่แปลงร่างไม่ได้ฮะ ติดอยู่กับ Anti-Mage ฮะ โดน burn mana เรียบร้อยไป Spirit Breaker ฮะมาครับ แล้วก็โดน burn mana ต่อไปฮะ ไม่น่าจะรอดฮะยังหนึ่งดาวอยู่ด้วย รอบนี้ฝั่งเขาฮะหนึ่งดาวเขาเยอะนะฮะ เราก็เลยชนะไปครับ แล้วก็มาเป็นหมวก Hunter ฮะ ตามใจหวังเลยโอเคฮะ Batrider เอาไปแล้วเดี๋ยวรอลงเป็น Beastmaster นะฮะ ซึ่งก็จะลงเป็นตัวต่อไปฮะ มาอีกตัวแล้วฮะ Dazzle ครับใกล้สามดาวแล้วเหมือนกันนะเนี่ยเอ่อจะสุ่มดีหรือจะลงเวลดีครับลงเวลสักทีหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะแล้วสุ่ม โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยสามดาวแล้วฮะ Dazzle ไปเลย เดี๋ยวยอมเสียดอกเบี้ยนิดหนึ่งฮะลง Beastmaster ลงไปฮะได้ Shaman มาขั้นหนึ่งแล้วก็ Hunter ด้วย
Together.
รอบนี้เราเจอกับนักรบฮะมีมนุษย์ขั้นหนึ่งนะฮะโอ้นักรบฮะเห็นว่าเพิ่มเกราะขึ้นมาเยอะเลยนะฮะแต่ก็นะแพ้อยู่ดีเจอทั้ง Spectre เจอทั้ง Void ฮะไหนจะมี Slark ก็นั่นแหละฮะสู้ไม่ได้อะผมเคยพยายามเล่นหลายรอบแล้วนะฮะทั้งเมสปิริตทั้งเมป่าเถื่อนสี่ก็ไม่ไหวอยู่ดีโดนวอยเจาะนะฮะส่วนในรอบนี้ฮะก็ไม่มี damage ครับฝั่งเขาฮะแถมเรายัง heal ดีด้วยฮะ spam heal แล้วก็ชนะไปฮะ
I've got a good feeling about this.
รอบนี้ฮะเจอกับ Assassin ฮะมีเครื่องเกตโลกแล้วก็ Summoner ฮะผมก็จะไม่สุ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยไปสุ่มหาเทอร์มิเตอร์ฮะในช่วงเลเวลเจ็ดน่าจะง่ายกว่านะตอนนี้ก็พยายามเร่งเวลไปเจ็ดฮะยังห้าอยู่แต่ก็ยังสู้ไหวฮะสามดาวเราเยอะกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีแทงนะฮะก็ยังยืนไหวชนะไป เข้าสู่รอบที่สิบห้าฮะเมื่อกี้ก็ดึงตัวมาดองกันนะแล้วก็มี Spectre ด้วยทีมของเราเนี่ย Spectre ผมว่าไม่ต้องการอ่ะแต่กังก้าฮะก็มาช่วยแทงช่วย stun ได้นะครับอ่าขายดีไหมนะเอาเป็น Alchemist ดีไหมเนี่ยตัดสินใจแล้วฮะไม่เอากังก้าแล้วกันฮะเดี๋ยวไปเวลหกแล้วลง Nature's Prophet ลงไปนะฮะส่วน Alchemist เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าควรจะมีไหมถ้าไม่มีตัวยืนหน้าจริงๆฮะก็อาจจะต้องทำแล้วก็อาจจะไป Poisoner ขั้นหนึ่งด้วยนะฮะรอบนี้เราเจอกับ Shaman ครับมี Summoner แล้วก็มีเป็น Shaman แค่ขั้นเดียวนะฮะยังเป็นหมาอยู่ดูดูแล้วฮะตอนนี้ก็ยังไหวอยู่ฮะยังไม่ต้องมีแทงก็พอเล่นได้นะเนื่องจากว่าทีมของเราฮะโชคดีหน่อยสามดาวเยอะกว่านะชนะไป รอบนี้เราเจอกับ Assassin ฮะเครื่องเกต Summoner นะผมก็เอา Alchemist ฮะลองไปช่วยแทงดูด้านหน้านะฮะก็ทำให้ Anti-Mage เนี่ยมีผสานโลกขึ้นมาซึ่งก็อาจจะช่วยได้เล็กน้อยฮะไม่มากมายแต่จะคุ้มหรือไม่ฮะอันนี้ไม่แน่ใจเลยก็เดี๋ยวต้องรอดูฮะในเลเวลต่อไปอาจจะทำเป็น Shaman ขั้นสองดีกว่านะฮะ ไอเทมฮะ มีเป็นเสื้อเกราะนะฮะ บวกเกราะมา สิบห้า ลดความเร็วในการโจมตี สามสิบ นะฮะ ให้กับเทนเมเตอร์ก็โอเคแหละ เทนเมเตอร์ไม่ค่อยได้ตีนะฮะ แต่ตอนนี้ให้อาร์คิวิทไปก่อนนะฮะ เทนเมเตอร์ยังไม่สองดาวก็จะทำให้แนวหน้าเนี่ยยืนได้หนาขึ้นอีกนิดนึงฮะ ตัวแบกของผมน่าจะเป็นตัว Batrider ยิง stack ยิงไฟไปนะฮะสามดาวใน Batrider ก็ทำ damage เป็นไฟด้วยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ฮะ Omniknight มา Full Healer ของเราครบแล้วนะฮะ แต่ขาดแต่ว่ายังไม่สองดาวเนี่ยสิมันจะยืนไม่ไหวนะ รอบนี้ฮะเจอกับเพียมโหดป่าเถื่อนฮะมีสเปกเตอร์ครับ นอกจากสเปกเตอร์ก็มีเทเลเบดด้วยนะ มาดูครับว่าจะหยุดสเปกเตอร์ได้หรือไม่สู้ได้หรือไม่ฮะฮิวทันหรือไม่ แต่ดูดูแล้วฮะไม่ได้ตีสเปกเตอร์เลยฮะ Anti-Mage ของเราก็เลยโอ้โหโดนสับเละไปและตัวที่สองเอนโดก็ตายไปฮะ ตอนนี้ก็ต้องหวังพึ่ง Batrider ครับ Batrider solo แล้วก็ทำ damage ค่อนข้างดีอยู่นะฮะ ส่วนฝั่งเขาก็ได้ตัว Shaman ของเราไปฮะโอเค รอบนี้ยังผ่านไปได้อยู่ฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าท้ายๆเกมเนี่ยผมจะสู้ไหวหรือไม่ฮะมันเป็น full healer นะถ้าเลือดไม่เยอะจริงฮิลไม่ทันจริงๆฮะน่าจะแพ้ฮะตอนนี้เราก็เป็น full healer แล้วนะฮะอาคิวิตผมว่าผมไม่ทำดีกว่าโลขั้นเดียวครับไม่คุ้มโอ้โหสเปกเตอร์สามดาวแล้วฮะโอ้โหดูดิ สองดาวผมว่าก็โหดแล้วนะฮะคือสามดาวนี่คือ จี จี เลยฮะ ถ้าสเปกเตอร์จะเก่งขนาดนี้ฮะมันควรจะเป็นตัว tier ห้านะไม่ใช่ตัว tier สามนะฮะแล้วพอทำสามดาวปุ๊บถ้าสเปกเตอร์มี Black King Bar ฮะคุณไม่สามารถหยุดอะไรเขาได้แล้วนะแค่นั้นก็ auto win แล้วฮะอยากไต่ rank ง่ายๆก็แค่ใช้สเปกเตอร์สามดาวใส่ Black King Bar นะแต่ก็เห็นบางคนฮะบอกว่าใช้ Vigilance ก็ได้นะฮะใช้แก้ทางสเปกเตอร์ได้แต่มันก็ต้องให้ Windranger ฮะสามดาวเพื่อให้สเปกเตอร์เดี๋ยวตีไม่โดนนะฮะซึ่งก็ยากอีกละคือถ้าไม่สามดาวนี่ก็คือแก้ไม่ได้เลยถูกไหมฮะทั้งๆที่สเปกเตอร์สองดาวก็เก่งแล้วไม่แฟร์เลยอะ อย่าเรียกว่าพากเลยครับวันนี้เรียกว่าบ่นเลยดีกว่านะยิ่งเล่นยิ่งหงุดหงิดฮะมันไม่สนุกเลยอ่ะคือผมชอบเกมนี้ฮะที่มันสามารถเล่นได้หลากหลายทีมหลากหลายรูปแบบนะฮะไม่ใช่ว่าเล่นแต่อะไรเดิมๆเดิมๆแล้วก็เจอแต่อะไรเดิมๆแน่นอนฮะใครๆก็อยากชนะแต่ผมอยากเล่นให้มันสนุกมากกว่าใน patch นี้ฮะมันไม่ค่อยตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ฮะเจอแต่อะไรเดิมๆจริงๆอ่ะ
We've got to work together.
อ่ะมาดูฮะสเปกเตอร์สามดาวครับแน่นอนฮะ healer ของเราสู้ไม่ได้แน่นอนฮะแต่ผมอยากเล่นฮะและนอกจากสเปกเตอร์ฮะเขาก็ยังไปทางเขี้ยมโหดด้วยนะน่าจะไปทางฟูซึ่งก็ทำให้เราเดี๋ยวแพ้ทางตัวไหนที่อยู่ใกล้ๆกับภาษาเขี้ยมโหดฮะน่าจะตายกันหมดฮะตีไม่เข้าตอนนี้สเปกเตอร์ก็ยังไม่ใช้ skill ฮะและก็เรียบร้อยครับไปใช้ skill แล้วเอนโดตายไปในพริบตา Batrider ก็พยายามยิงฮะพยายามโซโล่ครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้อยู่นะฮะแต่เทเลเบตก็ยังอยู่ด้านหลังฮะยังยิงฟรีอยู่แต่เลือดน้อยนะอ่ะตอนนี้ฮะชนะไป เทเลเบตเขายังหนึ่งดาวอยู่นะฮะถ้าสองดาวก็น่าจะเจ็บกว่านี้ รอบที่ ยี่สิบฮะมาดูว่าทีมของเรานี่จะรอดไปได้ถึงไหนนะฮะสามดาวเรามีสามตัวแต่ก็ไม่ได้มีตัวเก่งกาจมากมายนะฮะอ่ะตอนนี้ครับเดี๋ยวลง Nature Prophet ครับเป็น Shaman ขั้นสองนะครับได้นกมาละ รอบนี้ก็ Assassin ฮะมีเป็นเหี้ยมโหดครับกับ Slark Master สามดาวตัวสามบาทดีสุ่มเจอกันง่ายๆนะฮะผมทำไม่เคยได้เลยตัวสามบาทให้สามดาวเนี่ยอาจเป็นเพราะว่าผมสุ่มต้นเกมมากไปนะฮะนั่นก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งแล้วรอบนี้ฮะ Slark ตัวเดียวเอาไม่อยู่เลยครับโอเคแหละยังพอได้อยู่แหละสำหรับ Slark ฮะ stun ก็อาจจะเอาอยู่นะเพราะอย่างน้อยฮะตัวเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนเหมือน Spectre นะฮะ stun ทีแล้วใช้ skill ทีก็หายไปเลย พอจะมี item อะไรแก้ทาง Spectre ได้มั่งฮะผมว่าสุ่มใหม่กันดีกว่า ออกมาเป็น Master ฮะทำให้ Anti-Mage ฮะตีไวขึ้นกับหมีฮะหมีสองตัวผมว่าหมีสองตัวก็ไม่เร็วฮะอย่างน้อยก็ได้ล็อกอะ แต่ Lone Druid ยังไม่มาฮะอาจจะต้องดองไว้ก่อนนะฮะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอา Refresher ให้กับใครดีให้ Nature's Prophet ไปก็ได้วะไม่คุ้มเลยแต่ก็ไม่รู้จะให้อะไร รอบนี้ฮะเจอกับ Shaman ฮะมี Fallen แล้วก็เวทครับใช้มาเป็น Lone Druid เหมือนกันฮะมีต้นมะม่วงด้วยและ Shaman ของเขาก็ขั้นหนึ่งนะฮะตอนนี้ Anti-Mage ก็ไป burn mana ทำให้เอิร์ธไม่สามารถใช้ skill ได้ซึ่งถ้าเราเล่น full Shaman ฮะก็อาจจะแพ้เวทนะฮะแต่เราเล่นเป็น full healer ฮะมันก็พอเด้งเลือดมาทันฮะเอนโนก็พยายาม spam heal Anti-Mage ของเราก็เลยยืนได้นานหน่อยฮะแล้วก็ burn mana ยาวไปชนะไปในรอบนี้ฮะ สำหรับสองตัวสุดท้ายครับผมมองมองไว้น่าจะไปทาง full Troll นะฮะผมอยากได้ full Troll มากเลยหรือว่าจะไปทาง full Shaman ก็ได้นะฮะก็ต้องรอดูก่อนรอบนี้ฮะเจอกับ Spectre ครับบีเป็นเขี้ยมโหดแล้วก็มาแล้วฮะตี Anti-Mage ตายไป Terrorblade ของเขาก็สามดาวฮะ Spectre สองดาว Batrider ของเราเนี่ยไม่รอดแล้วนะฮะโดน Spectre ตบตายไปปัญหาตอนนี้ฮะน่าจะอยู่ที่ Terrorblade สามดาวฮะค่อนข้างแรงมากเลยแต่ก็ฮิวทันนะฮะโชคดีหน่อยที่เขาไม่มี Hunter นะถ้ามี Hunter ฮะ Terrorblade น่าจะเก่งกว่านี้ฮะรอบนี้ชนะไปครับ ออกมาเป็น Beastmaster ฮะสองดาวสักทีฮะนี่คือตัวสามบาทของผมนะฮะคนเล่นก็ไม่ค่อยมีไม่รู้ทำไมขึ้นสองดาวยากเย็นจริงๆแต่ Spectre กับ Terrorblade ฮะไม่รู้เอาดวงมาจากไหนนะออกมาที่ถี่สามดาวกันสองทีมแล้วนะฮะโอ้โห หลังๆนี่เน้นดวงมากเลยนะฮะก็ต้องทำสามดาวเยอะๆฮะรอบนี้เจอกับนักรบฮะเมป่าเถื่อนเป็น full ป่าเถื่อนนะฮะและก็น่าจะไปทางสี่นักรบแหละซึ่งก็น่าจะแพ้ทาง healer นะฮะเพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยไม่มี heal แต่จะว่าไปก็มีนะฮะมีเป็นเอโนฮะเอโนฝั่งเขานี่สาย heal นะเพียงแต่ว่าฝั่งเราฮะมี healer heal ได้แรงกว่านะฮะรอบนี้ฮะฝั่งเขานี่ damage ไม่จัดกดทีเดียวไม่ตายเราก็ชนะไปฮะ มาแล้วครับ Lone Druid ฮะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างมีทางเลือกนะว่าเราจะไปทาง full Shaman หรือว่าจะไปทาง full Troll ดี เพราะว่า สอง ตัวสุดท้ายพอดีนะฮะ อาจจะไปทาง full Shaman ก็ได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยอยากไปทาง full Troll มากกว่านะ เพราะว่าเรามี Anti-Mage ฮะมี Hunter นะฮะ ถ้าได้โจมตีเร็วๆหน่อยก็อาจจะเด็ดอยู่อะแล้วเราก็มีหมวก Hunter นะฮะ ให้กับ Troll Warlord ก็ได้หรือให้ Batrider ก็ได้นะฮะ มีผสาน Troll แบบ full ฮะ ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่เร็วมากๆเลย อ่ะ รอบนี้ฮะเจอกับเหี้ยมโหด ถ้าตัวเหี้ยมโหดเนี่ยไม่ล้วงเข้ามาถึง Batrider ฮะ มันก็พอมีลุ้นนะฮะ แต่แนวหน้าเนี่ยไม่ต้องหวัง damage เลย Spectre เขาครับอยู่ทางซ้ายพอดีครับ Anti-Mage ก็ไป burn mana ฮะ โอเคไม่ได้ใช้ skill ส่วน Terrorblade ฮะหยุดไม่ได้ฮะ ต้องรอให้ Batrider ฮะเก็บ stack ทำ slow ไปนะฮะ ซึ่ง Batrider ก็ฟรีอยู่ตอนนี้ฮะ ผมว่ามันก็น่าจะพอมีลุ้นที่จะชนะทีมนี้นะฮะ ก็โชคดีหน่อยฮะที่ Spectre เนี่ยไม่ทำงานเอนโนตัวสุดท้ายฮะกับแต้ม สิบสาม แต้มสุดท้ายฮะจะกำจัดได้หรือไม่ฮะไม่อยากสู้อีกแล้วฮะกับทีม Spectre น่าเบื่อจริงๆเลย ยังเหลือ สาม แต้มนะฮะเขาก็มีโอกาสที่จะพลิกมาชนะได้เหมือนกัน ก็ต้องมาลองดูนะครับว่าจะไหวแค่ไหนนะฮะ ตอนนี้ Batrider แบกมากฮะ อ่ะ item ครับ เอาเป็นไรเดียเนี่ย มาแก้ทางทีม Spectre ฮะ อยากได้เป็น Bloodthorn ฮะมาช่วยใบหรือไม่ก็เคียวเฮกก็ได้ฮะ แต่ก็ไม่ออกมา งั้นเราเอาเป็นตัวล่อเพิ่มเติมแล้วกันนะฮะ เผื่อว่า Spectre เนี่ยจะไปตี summoner ของเรานะฮะ อ่ะ ตอนนี้ฮะมี Shadow Shaman ฮะมา ก็ต้องรอแค่ Troll Warlord นะ รอบนี้ก็ full เหี้ยมโหดครับมีเป็น Spectre มายืนหน้าสุดเลยฮะ แน่นอนฮะ ได้ใช้ skill แน่นอนฮะ แล้วก็น่าจะไปตี Anti-Mage ครับเรียบร้อย ต่อด้วยเอนโดแล้วก็ Batrider ฮะ ไม่มีหวังอะไรเลย รอบนี้เนี่ยแพ้ยับแบบไม่ต้องลุ้นเลยนะฮะ คือ Spectre ใช้ skill ปุ๊บทุกอย่างจบเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็พยายามเร่งเวลไปให้สิบก่อนนะฮะ แล้วก็เจอกับทีมเดิมเลยโอ้โห จริงๆมันเหลืออีกทีมหนึ่งนะฮะ ผมก็ย้าย Anti-Mage มาไว้ทางขวาแทนนะฮะ เพราะว่าวางตัวไม่ถูกครับว่าจะให้ตรงกับ Spectre ทีมไหนดี ซึ่งอีกทีมหนึ่งเนี่ยก็ใช้ Spectre ฮะเซอร์ Spectre ทั้งสองทีมเลย แล้วก็แพ้ไปทั้งสองทีมเลยแล้วมั้งเนี่ย แล้ว skill รอบที่สองของ Spectre ก็มาฮะ รอบแรกนี่ก็ตายยกทีมกันแล้วนะฮะ รอบที่สองมาอีก cooldown โคตรสั้นเลย ไม่เรียกว่า โอ พี จะเรียกว่าอะไรแหละฮะ ตอนนี้ก็สองทีมสุดท้ายฮะเจอกับทีมเนี้ยแหละ ผมว่า skill มันโหดขนาดนี้ฮะ มันควรจะปรับให้แบบว่า cooldown ช้าหน่อยๆนะ แต่นี่แบบรอบหนึ่งฮะ กดได้สองที แค่ทีแรกทีเดียวเลยก็ตายกันพึบพับแล้วนะฮะ อ่ะ มาลองดูกันครับ ดูดูแล้วน่าจะสู้ไม่ได้ฮะ ถ้าไม่มีตัวหยุดครับ แล้วก็เปลี่ยนทีมไม่ทันแล้วฮะ ก็ต้องหวังให้ Lone Druid เนี่ยสองดาวเรียกหมีมาสองตัวมาล็อกตัว Spectre นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจัด Anti-Mage นะฮะ ให้ตัวเนี่ยตรงกับ Spectre ฮะ เพื่อให้ burn mana อ่ะเขาดีไปละต้องตามฮะ คือไม่ไหวฮะ ถ้าใช้ skill ได้ทีหนึ่งฮะ ทุกอย่างจบเลย แต่เดี๋ยวก็ต้องมารอดูฮะว่า จะ burn ได้ทันก่อนที่ mana Spectre จะขึ้นมาหรือไม่นะฮะ โอ้โห Lycan ก็ สาม ดาว แล้วก็เรียบร้อยฮะ burn ไม่ทันฮะ โอ้โห mana จะขึ้นเร็วไปไหนฮะ Anti-Mage ยังไม่ทันได้ burn เลย skill ไปใส่ Beastmaster ฮะ แล้วก็ไปตี Batrider ฮะ Batrider นี่ผมไม่ได้ปรับนะฮะ มองข้ามไปนิดหนึ่งนะฮะ มัวแต่ไปห่วง Anti-Mage กับ Spectre ฮะ ซึ่ง burn ไม่ทันอะเป็นไปได้อะคิดดู แล้วก็เรียบร้อยฮะ Lycan นี่ก็ สาม ดาวครับ ถึกมากๆเลยฝั่งเราฮะฮิวไปเพื่ออะไรฮะ แพ้ไป ก็ไม่รู้ว่าจะหยุดยังไงฮะ ขนาด Anti-Mage นี่ยัง burn ไม่ทันนะฮะสำหรับ Spectre สามดาว สอง ดาวนี่ยังเห็นว่าเขาไม่ใช้ skill นะฮะ เพราะว่า burn ทันอยู่ แต่ สาม ดาวเมื่อกี้ฮะผมงงมากเลยนะฮะ mana เขาเต็มเร็วมากๆนะฮะ มาแล้วฮะ Lone Druid สอง ดาว Omniknight นี่ก็ต้องใช้นะฮะ ยังไม่ สอง ดาวเลยเออ Spectre ฮะยังอยู่ที่เดิมนะฮะ ไม่ได้ย้ายไปไหน เดี๋ยวลองเอา Beastmaster มาประกบดูฮะ ส่วน Batrider ฮะย้ายไม่ทันฮะ Omniknight ก็เลยไม่ได้เกาะเลย จริงก็ควรจะย้ายไปทางขวาสักช่องหนึ่งนะฮะ อ่ะ มาลองดูฮะ Spectre ก็เหมือนเดิมฮะรอบนี้ burn ทันหน่อย ซึ่งก็เข้า loop เดิมครับ Batrider ตายนะฮะ ไม่ไหว Batrider น่าจะไปทางขวาสักช่องหนึ่งฮะ ตรงนี้ก็ไม่ทันได้เห็นถ้าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ก็ยังพอที่จะฆ่า Spectre ได้อยู่ แต่ Lycan สามดาวก็ไม่รู้ว่าจะฆ่ายังไงไหนจะมี Terrorblade ด้านหลังอีก โอ้โห
Doesn't mean you lost the fight.
อ่ะมาลองดูฮะว่า Bloodthorn เนี่ยจะหยุดได้หรือไม่ฮะ ตอนนี้ก็ได้ Bloodthorn มาเดี๋ยวให้ Anti-Mage ไป ทั้ง item แก้ทั้ง burn mana ฮะ มาดูกันว่าจะได้หรือไม่นะฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้ต้องการชัยชนะแล้วฮะ แต่ต้องการให้ Spectre เนี่ยไม่ใช้ skill ก็มาลองดูฮะว่าทำขนาดนี้แล้วจะหยุดการใช้ skill ของ Spectre ได้หรือไม่ฮะ ก็เอาไปเป็นความรู้แล้วกันนะฮะว่าจะหยุดยังไงให้ Spectre เนี่ยไม่ใช้ skill Anti-Mage ก็ burn แล้วนะฮะ แต่ก็ยัง burn ไม่ทัน Bloodthorn ก็มีฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะฮะอ่ะ Lifestealer ฮะสามดาวอีกตัวหนึ่งฮะ แค่นี้เราก็แพ้ยับแล้วนะฮะ ไม่ต้องหวังชัยชนะเลย เรามาเล่นกับ Spectre ก็พอนะฮะ เอาเป็นว่าหยุด skill Spectre ยังไง ตอนนี้ฮะ Spectre ใบอ่าได้อยู่ฮะ Anti-Mage ก็พยายาม burn ฮะ แต่ก็ burn ไม่ทันอ่ะได้อยู่ได้อยู่ใบยาวไปแล้วก็เรียบร้อยเอ้ยได้ฮะ Bloodthorn มาช่วยได้ Anti-Mage ก็มา burn mana ฮะทำให้ skill เนี่ยไม่ออกส่วน Batrider ฮะผมย้ายไปทางขวาแล้วนะฮะยังได้ยิงฟรีอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไหวแค่ไหนนะฮะเพราะว่าแนวหน้าเนี่ยเราตายไปเยอะแล้วนะฮะรอบๆตัวเดซเซลนี่ก็พยายามวางตัวให้เยอะที่สุด เพื่อให้อมตะนะฮะดูเหมือนว่าจะดูดีขึ้นกว่ารอบที่แล้วฮะหลังจากที่ Spectre เนี่ยไม่ได้ใช้ skill แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวอยู่ดีนะฮะ damage เราไม่ถึงนะฮะไหนจะมี Death Prophet อีกโอ้โหมาขโมย เอช พี แล้วก็ไปเติมให้ตัวเองนะ Batrider นี่ใกล้จะตายฮะถ้าตายปุ๊บก็จบปั๊บเลยแต่ Batrider เรียบร้อยฮะตายไปตอนนี้ก็ต้องมาหวังพึ่ง Lone Druid ฮะตีดูดเลือดไม่ทันฮะน่าจะตายไปแต่ก็มีนกอะ damage อาจจะไม่เท่ามังกรนะฮะอ่ะได้ไหมเอ่ย Death Prophet นี่ถึกมากเลย หรือว่าเจ้านกนี่ตีเบาก็ไม่รู้นะฮะ รอบนี้ฮะ ชนะไปโอ้โหฉิวเฉียด โอเคฮะ พอใจฮะ ก็จะเห็นได้ว่า Spectre เนี่ยมีผลกับทีมมากเลยนะฮะ ถ้าหยุด Spectre ได้แค่ตัวเดียวนะฮะ เกมนี้จะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าหนึ่งตัวเนี่ยเปลี่ยนเกมได้ แปลว่าตัวนั้นเนี่ยโหดมากๆเลยนะฮะ ซึ่งที่ที่ควรจะเป็นนะฮะก็คือ Spectre ควรจะเป็นตัว tier ห้าฮะ ไม่ใช่ตัว tier สาม มันหาง่ายเกินไป อย่างน้อยฮะ ถ้าไม่ nerf ในเรื่องของ skill ก็ช่วยเปลี่ยน tier ให้มันเป็นตัว tier ห้าเหอะ โอ้โห ไม่ไหวฮะ เจอแบบนี้ทุกวัน เล่นแล้วเสื่อมสุขภาพจิตมากๆเลยฮะ บอกตรงๆ อ่ะ นั่นไงฮะ Spectre หนีไปแล้วฮะ ย้ายไปไม่ทันนะฮะ โห เรียบร้อยแพ้ คือแค่ขอให้ได้ใช้ skill ฮะ ทุกอย่างก็จบแล้วนะฮะสำหรับตัว tier สาม Spectre ไม่เข้าใจเลย เป็นตัว tier สามได้ยังไงนะ อ่ะ รอบนี้ครับผมเอา Faceless Void ฮะลงไปด้วยฮะ เอาไปหยุดครับ แต่ดูเหมือนว่าจะหยุดไม่โดน Spectre ฮะ ใช้ skill แล้วฮะ เรียบร้อยฮะ ตายยกทีมแน่นอน Batrider ฮะยังอยู่ในสนามฮะ แต่ไม่มีเวลาที่จะเก็บ stack นะฮะทำให้แพ้ไปนะฮะ ก็เต็มที่แล้วฮะ เราก็น่าจะหยุดเขาไม่ได้ฮะ เราโยกไป เขาก็โยกหนี จะเปลี่ยนทีมก็เปลี่ยนยากแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็late game แล้ว ตังก็มีแค่นี้ฮะ จบแล้วฮะ เต็มที่แล้วครับ ได้แค่นี้แหละฮะ อ่ะ มาลองจัดตัวกันหน่อยนะ Anti-Mage ฮะ เดี๋ยวรอช่วงวินาทีสุดท้ายฮะ จะย้ายตามไปหา Spectre นะฮะ ซึ่งก็น่าจะเอาไปพร้อมกับ Beastmaster ด้วยนะ อ่ะ ลองดูกันดีกว่า แต่ด้านหน้าก็มีเกราะชีว่าฮะ ไม่รู้ว่าจะ burn ได้ทันหรือไม่นะฮะ ลองดูครับว่ารอบนี้เนี่ยจะหยุด skill ของ Spectre ได้หรือไม่ฮะ อ่ะ ตอนนี้ฮะไม่แล้วครับ แล้วก็ตี crit รัวๆฮะสำหรับ Anti-Mage ฮะฆ่า Spectre ไปอีกนิดหนึ่งเรียบร้อยฮะ แต่ก็เสียไปเยอะฮะ แค่ Spectre ตัวเดียว มันมีปัญหาต่อไปฮะ คือทางซ้ายมือเนี่ย เต็มเลยฮะ Lycan ก็สามดาวนะ อ่ะ เต็มที่แล้วฮะ เล่น สามวันได้แค่นี้แหละฮะ เจอแต่ Spectre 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 ทีมไรก็มี Spectre เจอจนเอียนแล้วฮะ บางทีเราก็รู้แหละว่าแก้ทางยังไง หลักๆก็แค่ทำประสานเหี้ยมโหดนะฮะ แก้ทางให้ Spectre เนี่ยตีไม่เข้านะฮะ อันนี้คือแก้ทางที่แบบว่าเห็นผลมากที่สุดเลยนะ ทั้ง Assassin ทั้ง Spectre นะฮะ แต่สไตล์ที่ผมเล่นก็คือตัวไหนมาก็เล่นทีมนั้นนะฮะ มันอาจจะไม่ชนะแหละ แต่มันก็สนุกที่ได้เล่นได้ลุ้น ได้คิดครับว่าเราจะไปทางไหนต่อดี แล้วก็ความสนุกของผมฮะมันอยู่ตรงนี้แหละฮะสำหรับเกมนี้ ก็คือการได้คิดฮะว่าถ้าเรามีตัวนี้เรามีตัวนี้อยู่ แล้วเราจะไปผสานกับอะไร นั่นทำให้คลิปของผมฮะที่มันเป็นทีมแปลกๆทั้งหลายฮะมันเกิดขึ้นมา ซึ่งมันเป็นทีมที่ผมไม่ได้วางแผนล่วงหน้าเลยนะฮะมันเป็นทีมที่ ตัวนี้มันมา ตัวนี้มันมาต่อ และเราเนี่ยจะไปกับอะไรดี แต่สำหรับตอนนี้ฮะมันไม่ใช่ฮะมันมีแต่อะไรเดิมๆเดิมๆเดิมๆซึ่งเราก็ต้องแก้ทางแบบเดิมๆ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 ความสนุกที่ผมจะเล่นเกมนี้ฮะมันก็เลยลดน้อยลงกว่าเดิมเยอะมากเลยนะฮะถ้ามันยังไม่ปรับ patch อีกนะฮะมันก็น่าเบื่อ ซึ่งแน่นอนฮะคอนเทนต์แปลกๆใหม่ๆมันอาจจะน้อยลงเพราะว่ามันเล่นไม่ได้นะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าได้คอนเทนต์เมื่อไหร่ก็จะเอามาลงนะฮะแต่ถ้ายังไม่ได้เนี่ยผมอาจจะเอาเกมอื่นมาลงเพื่อคั่นเพื่อให้มันมีการอัปเดตหรือถ้าไม่ได้เอามาลงเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับแบบนี้ฮะสองสามวันลงทีหนึ่งซึ่งมันดูเหมือนว่าไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วฮะผมเล่นอยู่นานพอสมควรฮะกว่าจะได้แต่ละคลิปนะฮะอ่ะวันนี้บ่นกันมากๆเลยหากใครไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านฮะที่อยู่กันมาจนจบคลิปนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ก็มีส่วนร่วมทำให้ช่องช่องนี้ฮะเติบโตขึ้นมากๆเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ